อันนี้คือด้านหลังของสำนักงานคำผุนร่วมมิตรนะคะ เนื้อที่ทั้งหมดประมาณ 12 ไร่ อันนั้นคือห้องแถวของแดนเซอร์นะคะ อันนี้ก็เป็นโกดังเก็บของพวกเครื่องเสียงเครื่องไฟนะคะ อันนี้ในรั้วบ้านจะมีเนื้อที่ประมาณสัก 3 ไร่นะคะ มาดูกัน อันนี้คือด้านหลังนะคะ อันนี้คือเครื่องซักผ้านะคะ มีเครื่องซักผ้า มีห้องเก็บของนะคะ แล้วก็จะเป็นห้องของ นี่ห้องครูยอดนะคะ กับน้องๆ อีกห้าหกคน แล้วก็แถบนี้คือเป็นของหมอลำทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็คือโรงรถนะคะ โรงรถ โรงซ้อม เก็บรถตอนนี้นะ ตอนนี้ก็คือเก็บรถของลูกๆ นะคะ มีป้ายคำผุนร่วมมิตรนะคะ จะมีห้องน้ำ มีห้องน้ำ มีที่จอดรถนะคะ เป็นที่โครงการต่อไปนะคะ คุณพ่อว่าจะต่อตรงนี้เป็นหลังคาให้มิดชิด ให้แบบกันแดดครอบคลุมมาถึงนี่นะคะ ต้องรอติดตามตอนต่อไปนะคะ ว่าเฮาจะเฮ็ดยามใดนะคะ อันนี้ ตรงนี้ก็คือโรงครัวนะคะ ผ้าเขียวๆ นี่คือห้องครัวที่ทำอาหารให้ลูกๆ ในช่วงวันปิดฤดูกาล ช่วงซ้อมนะคะ นี่ อันนี้ก็คือที่จอดรถของทุกคนนะคะ นี่รถกอล์ฟของคุณแม่นะคะ จอดอยู่นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลาสำหรับพักผ่อนของทุกคนนะคะ นี่พักได้เบิดทุกคนนะคะ มี ณ ตอนนี้จริงๆ อุปกรณ์ครบนะคะ แต่ว่าอันบ่มีคนอยู่ก็เลยเก็บไปก่อน มาเบิ่งยามปิดวงนะคะ จะพร้อมเพรียงสวยงามนะคะ มุมนี้ก็คือจะเป็นห้องน้ำ แล้วก็อันนี้ ณ ตอนนี้คือรกมาก เป็นมุมทำเย็บผ้าของคุณแม่นะคะ นี่ของคุณแม่จามรีอยู่นี่ค่ะ อันนี้ห้องของครูนนท์ ครูมิ้น กับทีมงานน้องทีนะคะ ทีมงานคอสตูมนะคะ บ้านหลังนี้คือ ตอนนี้เป็นที่เย็บผ้าไปก่อนนะคะ นี่ ตอนนี้คือปิดไว้ซะ บ่มีคนอยู่นะคะ คุณแม่ก็จะแวบๆ มาเย็บบ้างนะคะ นี่ บ้านเล็กนะคะ นี่คือบ้านเล็กอีกหลังหนึ่งเนาะ นี่บ้านคุณนนท์นะคะ คุณนนท์ อินทนนท์แดนนะคะ ใครสนใจติดต่อว่าจ้างไปแดนได้นะคะ อันนี้คือบ้านของคุณนนท์นะคะ ของครูฝึกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือส่วนของหลังบ้านนะคะ หลังบ้านนะคะ นี่คือหลังบ้านของเรานะคะ นี่นะคะ มีคุณแม่บ้านแม่ฝนแล้วก็พ่อยืนที่ดูแลอยู่นะคะ คุณแม่กับคุณพ่อก็จะออกไปลำ ตัวนี้คือ ห้องนี้คือด้านหน้า ส่วนของด้านหน้าแล้วนะคะ นี่เป็นห้องคอสตูม จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นโรงเย็บนะคะ นี่กำลังจะเสร็จแล้วนะคะ นี่คือส่วนของด้านหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจของคุณแม่ของคำผุนร่วมมิตรนำเด้อค่ะ